Raid นี้เนี่ยผมทำเงินได้หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ โดยที่ไม่มีของแดงเลยสักชิ้นนะครับ ซึ่งปกติถ้าเราจะทำเงินได้เยอะขนาดนี้ในหนึ่ง raid นะครับ มันอาจจะต้องมีของแดงติดไม้ติดมือมากันหน่อยนะครับ เช่นสิงโตหรือว่าสร้อยคอนะครับ ที่มันราคาล้านกว่าๆเลย และคลิปนี้เราก็จะลงในแมพ Armory นะครับ map ที่ทำเงินได้เยอะ แล้วก็เรื่องความเดือดเนี่ยก็เยอะไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ก่อนไปดูคลิปเนี่ยก็ขอขายของกันสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เจ้าไหนเล็งไว้สนใจอยากเป็นสปอนเซอร์เนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่อีเมลหรือว่า inbox ในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ส่วนคนดูคนไหนอยากสนับสนุนกันเป็นพิเศษเนี่ย ตอนนี้ก็มีระบบ Membership นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทนะครับ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ดูคลิปก่อนใครนะครับ แล้วก็มีโหวตสำหรับ Member เพื่อให้ผมเลือกทำคอนเทนต์ได้ด้วยนะครับ และทุกๆการเล่นของผมนะครับ ผมจะไลฟ์สตรีมตลอดนะครับ ที่ Twitch ที วี ทับ GawGaBa นะครับ ยังไงใครที่อยากดูแบบสดๆเนี่ยก็ตามมากันได้นะครับผม ตามมาก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม โอเคครับ enjoy
มา let's go
ลองตี้พวดลงบันไดมานะ
ผมล็อกอยู่พี่
มาถึงก็เตือนเพื่อนร่วมทีมก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีตี้แบบว่าเล่นไวนะครับ แบบไม่สนอะไรทั้งนั้นวิ่งลงมาชาร์จ ก็เลยให้เพื่อนล็อก hallway ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเปิดตู้เซฟฟรีตรงนี้ครับ สี่ช่องวะ
ข้างล่างรุดอยู่ครับ
ของสองแสนห้า
อู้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 
โอ้
วัตตะกินเพลเลยกูเจออย่างงี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงลั่นแบบนี้ก็กินยาแก้ปวดรอไว้เลยนะครับ เตรียมพร้อมที่จะบวกนะ เพราะว่ามันต้องมีตี้ที่เกิดชั้นสองแน่ๆนะครับ มาถึงไม่ยิงขนาดนี้เลยเหรอ
ข้างบนข้างบนครับข้างบนบันไดกลาง
มีคนโดนยิงตายนะบอทมันแจ้งว่า enemy ตายอ่ะ
ครับอู้อู้อู้ปืนอะไรเสียงบันไดเต็มเลยพี่บนหัว
มันอยู่บนหัวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ล็อก ล็อกตัดฮอลเวย์ให้แป๊บนึงนะ ขอวิ่งแป๊บนึง วิ่งฟาร์ม
ก็เลยสครับพี่
หมวกดำ
เออหมวกดำน่าจะคนแล้วปะ
scav นะฝั่งฝั่งผมก็หมวกดำ scav สองตัว
หมวกหมวกหูบอดมั้ง หมวกดำ
ใช่ใช่หมวกบอด
อ๋อโอเคโอเคอยู่บนหัวเลย
เสียง
เฮ้ยเสียงซ้าย
เฮ้ยเดินลงไปเดินลงไปตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไม่รู้คนหรืออะไรไม่รู้คนหรือบอสผมฮิวนะ
อือฮึเดี๋ยวล็อกให้
หมวกห้าเมื่อกี้น่าจะหมวกห้าไม่ก็หมวกหกอะที่ผ่านแล้วผมไม่ได้สโมกมาวะ
เดี๋ยวเน็ตให้แป๊บนึง
ได้ครับสักครู่ฮิวครับ
น่า
ไม่รู้ว่ายิงคนหรือบอสด้วย
จะน่าจะชั้นบน เสียงข้างบนว่ะ
อืมเอ่อฮิวอยู่ข้างบนหัวผม
หมวกแดงทอง เนี่ยอันเก่าเนี่ยอันใหม่เนี่ย
ผมวิ่งออกไปเน็ตเลยปะ
โอ้ยบอทเต็มเลย
ไม่ไม่ฝั่งผมปลาสโมกอะ
สโมกอาจจะเป็นบอทป่ะครับ
ฮอลเวย์ทางออกอะ น่าจะ อาจจะเป็นไปได้
อุ้ยเจ็บนะมันเจ็บนะ
อืมเจ็บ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 
แล้วเนี่ยกู บอส
จานได้ชาร์จได้เหรอ
บอสใช่ไหมตอนนี้
ไม่บอสไม่ไม่ไม่บอสนี่คืออยู่ hallway ยังไม่ได้ชาร์จนะยังไม่ได้ชาร์จ
โอเคนึกว่าชาร์จ
แต่จะเดินไปยึดตรงห้องเล็กข้างล่างแต่ว่ามันอันนี้เฉยเจอบอสสามสามตัวแบบโมหกอ่ะ ผมเนี่ยอีกลูกหนึ่ง
โอเคครับ
บอสตายหนึ่ง
โอเคครับ
ต้องต้องไปขึ้นฝั่งบันไดแดงอะรอขึ้น standby ขึ้นฝั่งบันไดแดงได้ปะเดี๋ยว nade ให้เลย
ขวามือนะ
เออ
บันไดแดงมีเหมือนเหมือนจะมีปะ
มึง nade ไปก่อนเลย
ผมเนี่ยบันไดแดงนะพี่ทั้งนั้นฝากล็อกหน่อย หลบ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 โอเค บันไดแดงเนี่ยละ
หมวกโคตรหนาเลยกูยิงเข้าตั้งหลาย
ผมว่าในห้องปะ เทรดได้นะครับไม่บาดเทรดได้
ใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆยืมได้
ไม่รู้คนหรือบอท
กูวิ่งสุดฮอนะ
โอเค
ถ้าเดี๋ยวผมตามนะ
ผมฮิวนะแป๊บนึง
ข้างล่างตัวสองตัว สุดนะ
มันจะเคลียร์บอสไปเยอะแล้วตอนนี้
ในห้องปะพี่เช็คในห้องกันยังอ่ะ
ยังยังยัง
ในห้องไม่น่าจะเช็คหรอกตอนนี้
ห้องห้องเช็คแล้ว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 
ไม่มีเหรอ
เหลือใช่ตังเหลือเหลือแค่ห้องนี้นะเหลือแค่ห้องห้อง
ห้องคู่อะครับ
เช็คให้สุดเช็คให้สุดผมคุมชั้นหนึ่งให้อยู่ฝั่ง
ห้องทีอ่ะใช่
hallway ทางออก บอทเกิดข้างหลัง
อยู่เรื่อง
เนี่ยคุมชั้นสองไปก่อนก็ได้ ผมคุมชั้นหนึ่งอยู่อะ
บอทปะครับ
บอท บอทเยอะมาก
บอทเกิด
อุ้ยอีฝั่งมา คนตายหนึ่งคนตายหนึ่งคนตายหนึ่งข้างล่างฝั่งตรงข้าม
ทางยาวใช่ไหมทางยาวใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ใต้ใต้บันไดใต้บันไดแดงอะไม่ใช่ใต้บันไดใต้
โอเค
control
โอเคโอเค
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ชั้นหนึ่ง
ใช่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 
ล้มป่ะไว้
ไม่ล้มไม่ล้มตายไปเลย
กูลงบันได
อันนั้นบอดนั้นบอดระวังใต้บันไดอาม
ล่างไว้
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งมีตัวมีตัวตายสองตายสอง
ล้ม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 
เอ้ยยัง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 
ระวังเบสเมน
มันล้มอยู่
มีมีมี
ต์ขึ้นนะ
ไอ้เชี่ยกระสุนหมดว่ะ
ตายตายอุ้ยผมตายเข้าหัวเลย
กระสุนหมดแย่เลย แป๊บนึงขอ reload กระสุนด่วนๆเลยตายเยอะมันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก
เปิดขึ้นมา
มันมันน่าจะเหลืออีกหนึ่งตัว basement นะอาร์มมันน่าจะเหลืออีกหนึ่งตัวเมื่อกี้กระสุนกูหมดก่อนแต่ว่าตี้ตรงข้ามน่าจะมีอยู่ กูรู้ไปแค่ตัวเดียวตี้ฝั่งตรงข้ามนะน่าจะเหลือตี้ล่างกับถ้านับคนอาร์มมึงยิงไปกี่ตัวหนึ่ง
ไปสองอ่ะ
สองสามสี่ห้าหก
ตัวที่ขึ้นมา
น่าจะเหลืออีกประมาณสองสามตัวคิดว่านะมาตัวที่ขึ้นมากูก็ยิงอีกหนึ่งอ่ะ
เออแล้วกูแล้วมันล้มตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวข้างล่าง เอ วัน ผมเหมือนจะยิงไม่เข้าเลยว่ะ ผมไปดูคิวแคมนะ
อือฮึดูเลย
เย็บอยู่บวย
เย็บอยู่ใช่ไหมโอเคเอาไงเราปิดมันเลยไหมล่ะ
ต้องลุมป่ะอาจารย์ใช่ต้องลุมปิดเลยป่ะ
ปะปะปะกินแก้ปวดเลยตอนนี้คิดในหัวนะครับว่ามันน่าจะเหลือไม่กี่ตัวละนะครับถ้าเราปิดได้เนี่ยเราจะฟาร์มทั้ง map ได้เลยนะครับก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนนะครับว่าจะลงไปชาร์จตัวข้างล่าง
แต่ผมยิงมันแค่ได้แค่แขนดำว่ะ
ขวาขวา
อยู่ขวานะขวาขวา
เจ็บเจ็บเจ็บขวาเจ็บ เจ็บมากเจ็บมากขวา
อยู่ท้าย
ไป โอ้ my god กูกูขอปืนมันกูขอปืนมัน
นี่แหละไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละ
เฮ้ยดู ping ดิ ping รถปะ
ศูนย์แล้ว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 
เชี่ยเคลียร์ของเลยตอนนี้โอ้
สวย
my fucking god dude โอ้หลีกห้าอันนี้ใครยิงอะตัวเนี้ย
อ่ะ ผมเองอาจารย์
ใช่เหรอ
อาจารย์จะเอาไงบ้างอ่ะใช่นี่ไงแท็ก
อ๋อไม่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 เอาไปเลยเอาเอาหมวกไปเลยโทษทีหยิบหมวกมาตอนแรกคิดว่าตัวเองยิงได้
เฮ้ยหมวกผมแมว
แหมไม่ได้ดู dog tag นะครับเกือบโดของเพื่อนไปแล้วก็คืน เอ็ม โฟร์ กับหมวกคืนไปนะครับผมก็ไปเคลียร์ศพที่ตัวเองยิงข้างบนแทนนะฮะซึ่ง trick ดู ping เนี่ยก็เป็น trick ที่ดีเหมือนกันนะครับถ้า ping เหลือศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับว่าคนมันน่าจะหมดไปแล้วนะครับซึ่ง trick เนี้ยใช้ได้แค่ map Armory นะครับถ้า map อื่นเนี่ยมันจะมีแบบตัวแฝงที่มันลงเข้ามาและมันอาจจะทำให้ ping มันเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ว่า map เนี้ยตัวแฝงลงไม่ได้นะครับเคลียร์คนเสร็จเท่ากับว่าเหลือแต่ bot แล้วนะครับแต่ก็มีบางคอมเมนต์ของคนดูนะครับที่บอกผมว่าเฮ้ย ping ศูนย์ ping สี่ ping แปดเนี่ยอาจจะเหลือคนอยู่บ้างนะครับเพราะงั้นก็วางใจไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เท่าที่ผมเจอมาเนี่ย ping ศูนย์เท่ากับว่าผมไม่เคยเจอคนเลยทีนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแล้วนะครับเราก็ไล่เคลียร์ bot แล้วก็เก็บของให้ได้มากที่สุดนะครับ
อาจารย์ระวังบอทด้วยนะ
ขออนุญาตเอาเปลี่ยนปืน รีบเคลียร์ของด่วนเลย ลูกปืนพก what the heck เสียเวลา
พี่ครับ
บอทอยู่ข้างล่างนะอาจารย์เพียงรอ
ใคร ใครใจดีถอดลูก เอ็ม โฟร์ ในแม็กมาให้หน่อยนะพี่
เดี๋ยวไปเช็คเอ้ย ฟังหน่อยฟังหน่อยสวย กำลังจะปั๊มยา มีเวลาเจ็ดนาที
กระเป๋าเอบี
เสียงบอท
ดู ดูสัญลักษณ์ครับ
มีไม่มีล็อกแท็กอะ
ศพสกาในห้องสามแสนเนี่ยบางตัวเนี่ยจะเป็นลูกทองนะครับแต่บางตัวก็จะเป็นลูกม่วงซึ่งก็มีราคาทั้งคู่นะยังไงถ้ามีเวลาเนี่ยเราต้องรีบถอดแม็กให้หมด นี่สิวะ ลูกทอง ลูกทองขายในตลาดนี่ได้ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ต่อหนึ่งนัดเลยนะครับ เพราะงั้นกองหนึ่งนี่เกือบแสนนะฮะ
ใหญ่นะ
โอเค
แต่แต่สามสิบช่องเฉยๆนะแม่งรู้ว่าใหญ่พอสำหรับจานไหม
สามสิบช่องเหรอ ก็ใหญ่กว่ากระเป๋าผมอะตอนนั้นโอเค นี่ศพผมยิงได้เหรอ โอเค
ใช่ ผมหั่น dog tag
เคกับปืนอะไรไม่รู้ เมื่อกี้
อาร์ พี เค น่าจะแพงนะพี่
ที่เหมือน
อาร์ พี เค มันลั่นเร็วอะอาจารย์ อาจารย์เอาหมวกบอสปะเนี่ย
เอาฮะ บอสผมฆ่าไว้เยอะมากอะ dog tag เอาไปไว้ก่อน
เออเก็บเก็บไว้ทำไมล่ะพี่
อ่าชอบ หลายคนถามมาแล้วนะครับ รวมถึงแชทด้วยก็ผมเนี่ยเก็บ dog tag ไว้ทำไมนะครับ แน่นอนครับเป็น Tarkov player ผมชอบสะสม
ยังไม่ได้ฮิวตัวเองเลยเนี่ย
dog tag นะครับเวลาแบบมีในคลังเยอะๆมันจะแบบภูมิอกภูมิใจนะซึ่งใน
ตรงนั้นอ่ะศพบอสผมซัดไว้เพียบเลย ขอหน่อยละกัน
Tarkov เนี่ยมันจะไว้ส่ง quest ด้วยนะครับ
นี่ไง
แล้วก็แลกของได้ แต่ว่า Arena Breakout เนี่ยในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแบบให้ส่ง quest หรือว่าแลกของก็ได้เช่นกันนะครับ
เฮ้ยแต่ว่าที่ วันนี้ไงบอส ตาบอสเลย
ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ
แม็ก อาร์ พี เค ว่ะ ลูกทองอะดิ
ลูกทองนะครับบอกก่อน
ลูกทองเลยดิ
มี มันมีลูกสำรองในอีกใน
จานจะเอาแค่กระสุนเหรอ
อืมใช่เอาแค่กระสุน
งั้นผมขอตัวแม็กแล้วกันนะ
มีปืนอะไรเก็บให้ผมได้ไหม สักปืนนึงผมยังไม่ได้ปืนติดมือเลย
มี อาร์ พี เค เหลืออยู่จ้ะ
ไหน อาร์ พี เค อยู่ตรงไหน
ถ้าศพบอสที่จานถอดกระสุน
ทุกคนเหลือเวลาหนึ่งนาทียี่สิบวิ
ทราบเรื่อง
รับบทเป็นสิริ
โน่นเหรอ
กี่แสนครับ
ทางนี้ทางนี้ทาง
รอดู ผมว่า
ยี่สิบวินะยี่สิบวินะจาน
หนึ่งล้านขั้นต่ำ แต่เดือดมากเดือดนี้ ห้าวิครับ
ปึ๊บ
เร็ว เร็วอาร์มโอ้โหสองวิ
ไอ้เหี้ย เกือบไม่ทัน
ล้านแปดเองเหรอ โอ้วาย
อะไรล้านแปด
ที่ดูเหมือนผมเสียดายเนี่ยก็คือจริงๆกะไว้ในหัวประมาณ สองสาม ล้านนะครับ แต่จริงๆถ้าเราแบบมีเวลาเยอะกว่านี้นิดนึง แล้วก็ไม่ได้เก็บ dog tag มา แล้วถอดกระสุนเนี่ยอาจจะถึง สอง ล้านนะครับ ก็เลยดูท่าทีเสียดายนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าล้านแปดโดยที่ไม่มีของแดงผมว่าก็ไม่ธรรมดานะ เพราะงั้น key ในการที่จะรวย map Armory เนี่ยคือเราต้องเคลียร์ทั้งหมด map ก่อนนะครับ แล้วก็ย่อยของ bot นะครับ ก็จะได้เงินเยอะแบบนี้เลยนะครับ